าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ มาชมจัดส่งไมตี้นะครับจัดส่งไมตี้ นะครับ แล้วก็มาพบกับ ลูกค้าจากโคราชนะครับ มาใส่แม็ก Lenso บรรทุกเพลาลอย เอ้ยเพลาเดิมเพลาเดิมครับ XL4 เพลาเดิมนะชม นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ แม็กบรรทุกเพลาเดิมสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ FC มาจากโคราชนะครับ ลูกค้าวิ่งตรงมาจากโคราชนะครับ นี่ครับ ก็รอเลยมาจัดแม็กล้อแม็กบรรทุก เพลาเดิมนะครับ XL4 นะครับตอนนี้นะครับ รอเลยนะครับ เข้ามา วันนั้นลูกค้าเมื่อวานมีลูกค้าเข้ามาทัก บอกว่าล้อแม็กเป็นรอย <laughs> มันเจอลายนี่ นี่ครับ นี่ครับรอเลยนะครับ XL4 นะครับ Giant XL4 นะครับ ตัวนี้นะครับ เฮ้ยโก้ไม่ได้ระเบิดลมนะวันนี้นะ โก้ มือระเบิดวันนี้เข้าง่ายเขาบอก ลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะครับ มาจากโคราชนะครับนี่ครับ พ่อบอกไม่ได้ต้องมาร้านล้อตะเก่งนะครับแน่พ่อเขาบอกมาต้องมา <laughs> ครับผม แล้วก็วันนี้จัดทรงไมตี้หนึ่งคันนะครับ สีเขียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาชมกันนู่นครับรถมาจากโคราชนะครับ นี่ครับรถมาจากโคราชนะครับ วิ่งตรงมายัง มาร้อนๆเลยครับสตาร์ทเครื่อง นี่ครับแม็กเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ XL4 สีทองหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าของขาดนะครับ XL4 สีทองหมดไปแล้วนะครับเพลาเดิม เกลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือตามที่อัปเดตนะครับ มีแค่นี้นะครับ เริ่มหายไปช่องๆช่องๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ครับล้อแม็กล้อหน้าเพลาเดิมเพลาลอยนะครับ <laughs> แล้วเรา เป็นไงดูเช็คให้ดีนะ เป็นไร
ไอ้ใครสอนมันไม่เข้า
ใครสอนไม่เข้าทำไมอ่ะ
ก็มันมีเพราะอะไร เพราะอะไร
สอนตัวคู่เดิมมันนะ ฮะ นี่ครับสอนขันไม่เข้านะครับ ระวังระวัง โชว์แกะด้วย
พูดรวมไม่เสร็จ
ฮะ
พูดรวมไม่เสร็จ
ก็เป็นไรนะ สอนลงได้ไม่สุดเราหมุนเข้าไปยัง มีอะไรอยู่ข้างในป่ะ งั้นเอาไอ้
เวลามันไม่ค่อยหมุน
ล้อหน้าจุ๊บสีอะไรครับล้อหน้าจุ๊บสีอะไรครับ
นะ
ล้อหน้าจุ๊บสีอะไร
สีเดียวกันเลย
ล้อหน้าจุ๊บสีดำยังของพ่ออะ
ชุบใสชุบใส
ไม่จุ๊บสีอะไรจุ๊บเติมลมอะสีอะไร
เหมือนกันเนี่ย
สีดำเหรอครับ
นี่
อ๋อโอเคไปเอามา เอาจุ๊บเลใส่พ่อไป
มันไม่อยู่เลย
อะไรนะครับ
มันไม่อยู่เลย
สอนมันลงไม่สุดครับ เอาจุ๊บสีใส่พ่อได้มีจุ๊บคอสั้นอยู่อะ จุ๊บสีคอสั้นใส่อะอยู่ข้างในป่ะดูดิ มันเป็นทรงอย่างเงี้ยก็ อยู่ข้างในป่ะ เราดูอยู่ข้างในป่ะ เอาสีฟ้ามาก็ได้สีฟ้าสีแดงก็ได้มา นี่นะครับ ไหนพี่ดูดิ
มันก็ไม่มีอะไรค้างเลย ใส่ไม่ลงเลย
ไขไม่ลงแล้วครับเพราะพี่ไขปีนเกลียวกันนะครับเห็นไหมครับ พี่ไขปีนเกลียวกันนะมันก็ไม่เข้าใช่ครับ ดูเดี๋ยวจะไขลงได้ไงไขปีนเกลียว ไหนดูดิ ไม่ใช่ดิไอตัวอ้วนน่ะตัวอ้วนน่ะ ยกตัวอ้วนดิมาให้พ่อเขาแหมขอดูมีราคาหน่อย จัดนะอันนี้มันธรรมดาไป <laughs> ผมดูให้แป๊บนึง ตัวอ้วนนะโก้อ้วนๆอ่ะ ที่มันเหมือนจุ๊บไอ้เพลาลอยเลย มีตั้งเยอะวันนั้นอ่ะ โทษนะพ่อ
โอเค
เจอยัง ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยมีเพียบเลย มีตั้งเยอะเลยอ่ะมีเป็นถุงเลย
อยู่ข้างใน
โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ 0819191976 นะครับ 0819191976 สวัสดีครับ